สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ OPEC News ในช่วงทันข่าวสช กับดิฉันประกายศรีจันทึกค่ะ ในวันนี้รองเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน ได้ไปเป็นประธานในพิธีเปิดวันการศึกษาเอกชนจังหวัดเพชรบุรี และพิธีมอบรางวัลผู้บริหารและครูโรงเรียนเอกชนดีเด่นประจำปี 2566 ค่ะ เมื่อช่วงเช้าวันนี้ นายประภัสรัตนอรุณ รองเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน เป็นประธานเปิดงานวันการศึกษาเอกชนจังหวัดเพชรบุรี และพิธีมอบรางวัลผู้บริหารและครูโรงเรียนเอกชนดีเด่น ประจำปี 2566 ที่ห้องนพรัตน์แกรนด์บอลรูม โรงแรมรอยัลไดมอนด์ จังหวัดเพชรบุรีค่ะ ซึ่งนายประภัสได้กล่าวว่าการจัดงานในวันนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิดพลิกโฉมการศึกษาเอกชนเพื่อคนรุ่นใหม่ หรือว่า Transforming Private Education for Next Generation เพื่อเน้นย้ำให้ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาเอกชนในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี มุ่งสู่การพัฒนาตนเองให้ทันสมัย เข้าใจการเปลี่ยนแปลงของโลก พร้อมที่จะดูแลนักเรียน เป็นที่ไว้วางใจของผู้ปกครองที่จะส่งลูกหลานมาเรียนกับโรงเรียนเอกชน ซึ่งนายประภัสก็ยังได้ชื่นชมการจัดการศึกษาเอกชนของจังหวัดเพชรบุรี ภายใต้การดูแลของศึกษาธิการจังหวัดเพชรบุรี ที่มีความมุ่งหวังในความร่วมมือของโรงเรียนเอกชน เพื่อให้เป็นทางเลือกคุณภาพให้กับการศึกษาเอกชนจังหวัดเพชรบุรีสืบไป จากนั้นนายประภัสรัตนอรุณก็ได้มอบรางวัลผู้บริหาร ครู และนักเรียนโรงเรียนเอกชนดีเด่นประจำปี 2566 พร้อมทั้งบรรยายพิเศษและมอบนโยบายที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียนเอกชน และยังได้เยี่ยมชมนิทรรศการโรงเรียนเอกชนในระบบและโรงเรียนนอกระบบของจังหวัดเพชรบุรีด้วยค่ะ และนี่ก็เป็นทันข่าวสชในวันนี้ค่ะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามเพจของสชเพื่อรับข่าวสารที่เชื่อถือได้และลดความเสี่ยงจากเฟกนิวสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ